สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมา ปลูกข้าวโพดนะครับ ใส่ในกระถางสองกระถางนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็จะมาทดลองปลูกข้าวโพดนะครับ ใส่ในกระถางสองกระถางนี้นะครับโดยใช้ดินปลูกนะครับ เป็น มูลไก่หมักนะครับแล้วก็ มูลวัวนะครับท่านผู้ชมครับ ข้าวโพดที่จะมาปลูก ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นข้าวโพด ข้าวเหนียวสองสีนะครับเป็น ข้าวเหนียวลูกผสมนะครับท่านผู้ชมเป็นพันธุ์ข้าวโพดข้าวเหนียวลูกผสมนะครับ จะปลูกใส่กระถางนะครับกระถางละ2เมล็ดนะครับท่านผู้ชมว่า ข้าวโพดจะงอกจะได้กินไหมนะครับท่านผู้ชม ก็ มาลองปลูกดูนะครับ ก็จะใส่ถังละ2เมล็ดนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็ผ่านไป1เดือนนะครับ ต้นก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับก็จะมี ใบนะครับ ใบเดียวนะครับ มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลทางยาวนะครับน่าจะ ติดเชื้อรานะครับในระบบใบของข้าวโพดนะครับ วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ย สูตร8 24 24นะครับเพื่อเร่งดอกแล้วก็ ลำต้นให้แข็งแรงให้สมบูรณ์นะครับ ก็ใส่รอบๆนะครับรอบๆโคนลำต้นของ ข้าวโพดนะครับท่านผู้ชม ผ่านไป1เดือนกับ4วันนะครับเริ่ม มีดอกนะครับ ดอก เริ่มแทงดอกนะครับ ต้นนี้ก็ แทงดอกเหมือนกันนะครับ2ต้นนะครับที่ปลูกนะครับท่านผู้ชมก็ทดลองดูนะครับว่า จะกี่วันนะครับได้กินนะครับ ดอกข้าวโพดนะครับพันธุ์ผสมนะครับ แล้วก็ได้ใส่มูลไก่ไปนะครับเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ย บำรุงผลนะครับและลำต้นนะครับเป็นหลักนะครับ เป็นสูตร8 24 24นะครับ เหมือนกับใส่อินทผลัมนะครับ การเปิดหน้าดินออกนะครับ ก็ใส่ไม่เยอะนะครับใส่ ประมาณจัก 30-40 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับ ต้นนี้ก็ติดขอบกระถางไปหน่อยนะครับ ก็จะใส่ด้านนี้นะครับ ด้านที่ไม่ติดกับ กระถางนะครับ ถ้านับได้ก็คงไม่เกิน 60-70 เมตรนะครับ ถ้า 40-50 เมตรก็อาจจะดูน้อยไปนะครับ ก็ผ่านไป1เดือนกับ8วันนะครับท่านผู้ชมนะครับปลูกวันที่26ตุลา66ครับ ก็ผ่านไป1เดือนกับ8วันนะครับ ก็ดอก เริ่มบานนะครับท่านผู้ชมก็มี ลูกนะครับ หรือว่า <coughs> แทงฝักแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้มี2นะครับแต่ว่าต้องเอาออก1นะครับท่านผู้ชม ให้เหลือไว้1นะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ออกมา2นะครับ ก็ต้องเอาออก1นะครับ ครับให้เหลืออันเดียวก็พอนะครับท่านผู้ชมนะครับ เอาไม้ฝักที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็เหลือไว้อันเดียวนะครับออกนะครับ1 เดือนกับ13 วันผ่านไปครับ ฝักข้าวโพดก็เริ่มโตนะครับ ก็ผ่านมา1 เดือนกับ 21 วันแล้วนะครับวันนี้ก็วันที่17ครับ27 ธันวาคมนะครับ วันที่26 ธันวาคมนะครับก็จะครบ2 เดือนนะครับสำหรับการปลูกข้าวโพด ในกระถางนะครับท่านผู้ชมนะครับ ว่ากี่เดือนกี่วันจะได้กินนะครับ มาวันนี้นะครับก็ ฝักก็เริ่มโตแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ข้าวโพดผมก็จะเหลือไว้ ต้นละ1ฝักนะครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับ ดอกก็เริ่มแก่นะครับ ก็ยังมีเขียวๆอยู่นะครับสำหรับดอกข้าวโพดนะครับ นะครับฝักก็เริ่มโตเริ่มแน่นนะครับบีบเข้าไปรู้สึกว่าจะแน่นอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ66 วันผ่านไปนะครับท่านผู้ชมปลูกวันที่ 26 ตุลา 66 นะครับวันนี้ก็วันที่ 1 นะครับ 1 มกราคม 2567 แล้วก็วันปีใหม่พอดีนะครับท่านผู้ชม66 วันผ่านไปนะครับปลูกวันที่ 26 ตุลา 66 นะครับวันนี้ก็วันที่ 1 นะครับมกรา เป็นปีใหม่พอดีนะครับปี 67 นะครับท่านผู้ชม น่าจะเก็บได้แล้วนะครับก็ต้องมาดูนะครับ ก็มาดูเมล็ดข้าวโพดนะครับ อายุ 66 วันนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์นะครับที่เขาแจ้งไว้ หรือเขาบอกไว้ในซอง เมล็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ 64 ถึง 68 วันนะครับท่านผู้ชมครับ เก็บเกี่ยวได้นะครับ64 ถึง 68 วันนะครับ ก็มาดูด้านในนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องเอา เปลือกห่อหุ้มออกนะครับ เมล็ดจะสมบูรณ์ไหมนะครับ นี่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ เมล็ดก็จะ ห่างกันนะครับสำหรับต้นนี้นะครับฝักนี้นะครับ ก็มาดูฝักนี้บ้างนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้หรือว่าฝักนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์กว่านะครับเกือบ 100% นะครับเมล็ดนะครับ เกือบเต็ม 100% เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เก็บได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ครับเมื่อแกะ ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ทั้งสองต้นนะครับก็จะมีความแตกต่างกัน นะครับในเรื่องของ เม็ดนะครับ ความสมบูรณ์ของเม็ดในแต่ละฝักนะครับไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้ก็อาจจะมีปัญหานะครับ เม็ดไม่เต็มนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับฝัก เต็มเกือบ 100% นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าได้ผล ระดับหนึ่งนะครับสำหรับ การปลูกข้าวโพดในกระถางนะครับ นี่ครับเขาให้มานะครับ รูปภาพตัวอย่างนะครับเมล็ดข้าวโพดทั้งสีทั้งฝักนะครับ เมื่อเรานำมาปลูกนะครับ ลักษณะ ก็เหมือนกันเลยนะครับเมล็ดนะครับ ก็จะมีหลากสีนะครับ มีสีขาวบ้างนะครับ สีออก ครับ ม่วงปนขาวก็มีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลักษณะเม็ด คล้ายกัน หรือว่าเหมือนกันเกือบ 100% นะครับท่านผู้ชม ก็สรุปนะครับ ในการ ปลูกข้าวโพดในกระถางนะครับ 66 วันนะครับได้กินนะครับ ลักษณะสี แล้วก็ฝักข้าวโพดนะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ในการปลูกข้าวโพดในกระถาง นะครับระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ 100% นะครับเพราะว่าเม็ดยังห่างอยู่นะครับในฝักแรกๆนะครับท่านผู้ชมฝักนี้ก็เต็มกับ 100% นะครับ จะเหมือนกัน ทุกอย่างนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นสีเป็นเม็ดนะครับ ฝักนะครับอาจจะมีความ แตกต่างกันบ้างนะครับในเรื่องความถี่ของเมล็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็68วันนะครับ หรือว่า64ถึง68วันก็อยู่ในเกณฑ์ตามที่เขาแจ้งมา ในซองเมล็ดที่ขายตามร้าน นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับท่านผู้ชมนะครับไม่เกินนะครับตามที่เขากำหนดมานะครับ ก็สรุปนะครับในการปลูกข้าวโพดในกระถางนะครับ ได้กินนะครับ66วันนะครับสำหรับ ผมปลูกในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอ จบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับถ้าชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ